โจ๊กสามย่านนะคะ อร่อยมาก คนมารอเยอะมากค่ะ โจ๊กหมูสามย่าน เปิด ตีสี่จนถึงเที่ยงคืนนะคะ ร่วมโครงการคนละครึ่งด้วย เราชนะด้วย บัตรสวัสดิการด้วย มีหมูชิ้นใหญ่ๆเจ็ดก้อน แล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ แบบ เนื้อหมูเนื้อแดงจริงๆ แล้วก็ นุ่มหนึบ ไม่ใส่แป้ง ข้าวก็เป็นข้าวหอมมะลิเนื้ออร่อยมากเลยค่ะ